สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทุกคนมาเบิงต้นหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ ปลูกจากเม็ดที่ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะพี่น้อง นี่ ปลูกได้ 3 ปีแล้ว ได้ต้นส่ำนี่แหละพี่น้อง จากต้นส่ำนี่เนาะ ที่แรกๆ ที่ปลูกต้นส่ำนี่ละ น้อยๆ นี่ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ปีนี้ก็จะบ่กินจ้ะ จะปล่อยไว้เนาะ แต่ว่าเหง้านี่เพิ่นขึ้นต้นส่ำนี่นึง น้อยๆ ปีนี้จะบ่กิน สิถ้ากินปีหน้า ปีนี้สิใส่ปุ๋ยบำรุงเขาก่อนเนาะ หน่อเขาก็เกิดเรื่อยๆ เด้อจ้ะ ช่วงนี้เนาะ เพราะช่วงนี้หน่อไม้ฝรั่งกำลังขึ้นหน่อ นี่ต้นนี้ ขึ้นหน่อส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ๋ย หน่อบ่ใหญ่ เพราะเพิ่งย้ายที่เขาเนาะ ปกติเขาจะอยู่มุมนั้นของสวนจ้ะ หม่องกำแพงน่ะเนาะ ติดเลย อันนี้ย้ายมาปลูกนี่ ปีนี้ปีที่ 2 แล้วตรงนี้เนาะ บัดนี้ก็จะบ่ย้ายเขาดอก แต่บ่แน่ถ้าย้ายก็อาจจะย้ายไปอยู่มุมพุ้นเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะกินหน่อไม้ขาวจั่งซี้ เราก็ต้องเอาทรายมากลบเขาเนาะ อาจจะเฮ็ดบล็อกตรงนั้น แล้วก็ปลูก แล้วก็เอาทรายมาถม บ่แน่พี่น้องเบิ่งไปก่อน อนาคตเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ในอยู่นี่ก็มีบ่หลาย บ่หลายกอจ้ะ สอง สี่ หก แปด แปดกอ นี่แหละ เพาะมาจากต้น อันนี้มาจากเมล็ดเนาะ ซองหนึ่งซื้อมาแต่เมืองไทยพี่น้อง ได้ส่ำนี่ล่ะ กว่าจะเลี้ยงเขาจนเขาใหญ่ปานนี้เนาะ ใช้เวลาโดนขนาดเพาะจากเม็ด ถ้าผู้ใดอยากกินเร็วก็ไปซื้อที่เขาขุดฮากมาขายเด้อจ้ะ แบบนั้นจะได้กินเร็วกว่าเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งอันน้อยนิดของเราในสวนนะคะ มีความภาคภูมิใจบ่ติ ภูมิใจเด้อพี่น้อง มีส่ำนี้เนาะ ก็จะได้เก็บกินส่ำนี้แหละ คอยแบบบำรุงเขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็ขยายใหญ่ออกเรื่อย แล้วเราก็สามารถขุดกอขยายไปปลูกเรื่อยๆ เนาะ ถ้าเขากอใหญ่ คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้นะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เลยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ